สวัสดีค่ะทุกคน HomeCooking by Orn วันนี้ ไม่ได้มาทำอาหารนะคะ วันนี้จะมา ขัดเครื่องทองเหลืองให้ดูกันค่ะ ก็ มีคนแนะนำมานะคะว่าเทคนิคในการ ขจัดคราบดำสกปรกบนภาชนะทองเหลืองนั่นก็คือเอา น้ำอัดลมนะคะ มาแช่ ก็ลองทำดูนะคะ วันนี้ออนใช้โค้กนะคะ ขัด ไม่ใช่ คราบดำๆนี้ค่ะ ขจัดคราบดำๆนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าจะได้ผลไหม ก็ นำภาชนะทองเหลืองนะคะ แช่ในกะละมังแล้วก็ เทโค้กใส่ลงไปค่ะ ก็อันนี้เป็นกระดิ่งของคอวัวนะคะ ออนจะใช้เป็นน้ำอัดลมรสมะนาวค่ะ แช่ดูนะคะ นี่ก็คือหลังจากผ่านไปแล้ว1ชั่วโมงก็ มาดูผลงานกันนะคะ ก็สะอาดขึ้นนะคะ สะอาดขึ้นแต่ก็ไม่ได้ถึงกับมีความเงางามขึ้นมามาก เราก็ใช้ ตัวอื่นนะคะ อย่างเช่น brasso นะคะ เอามาขัดเพิ่มความ ให้เกิดความเงางามขึ้นได้ค่ะ แต่ก็ถือว่าน้ำอัดลมก็ช่วยขจัดคราบสกปรกได้ดีนะคะ ก็เพื่อนๆ ถ้าใครมีเครื่องทองเหลืองที่บ้านนะคะ ก็ลองนำมา ใช้ เทคนิคนี้ดูนะคะ ใช้น้ำอัดลมแช่นะคะ ก็ลองดูกันนะคะ ได้ผลยังไงแล้วบอกออนด้วยนะคะ นี่ก็คือคราบดำๆของ ขันทองเหลืองของเราก็ออกไปเยอะเลยนะคะ ทีแรกจะดำปึ๊ดปือเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็คือออกไปเยอะเลยค่ะ ก็ลองไปทำกันดูได้นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีคราบดำๆสกปรกติดมากับ กระดาษเช็ดของเรานะคะ จะเห็นได้ว่าคราบสีดำติดออกมาเยอะมาก ก็นี่คือ ก่อนเราจะนำไปแช่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีก็จะดำๆหน่อย ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการทำความสะอาดเครื่องทองเหลือง ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ออนด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ